ตอนที่ ห้า ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ วิธีการช่วยเหลือตนเองเมื่อเกิดอาการน้ำตาลในเลือดต่ำ ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ เป็นผลจากการได้รับอินซูลินมากเกินไปรับประทานอาหารน้อยเกินไป ผิดเวลาหรือช่วงระหว่างมื้อนานเกินไป ออกกำลังกายหรือทำงานมากกว่าปกติ น้ำตาลในเลือดต่ำสำหรับผู้เป็นเบาหวาน คือระดับน้ำตาลในเลือดน้อยกว่า เจ็ดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อาการน้ำตาลในเลือดต่ำ ใจสั่นเหงื่อแตกหิวรู้สึกเหมือนจะเป็นลมแขนขาอ่อนแรงซึมหมดสติหรือชัก วิธีการช่วยเหลือตนเองเมื่อเกิดอาการน้ำตาลในเลือดต่ำ รู้สึกตัวดี กลืนได้ ให้ทานอาหารต่อไปนี้ได้ทันที เช่น ดื่มน้ำหวานหนึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำครึ่งแก้ว ดื่มน้ำผลไม้ประมาณครึ่งแก้ว ให้อมลูกอมสองเม็ดหรือน้ำตาลสองก้อนหรือทานขนมปังหนึ่งแผ่น ขอขอบคุณที่รับชม จัดทำโดย ห้องตรวจโรคอายุรเวชกรรมทั่วไปโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์